ไปลองเดินดูร้านต่อๆไปกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เมื่อกี้ได้ชิมของชิมมาเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เอ๊ะ อะไรอะมีมังคุดขาย มาดูดีกว่าค่ะว่ามีอะไรทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่คะสวัสดีค่ะ เอ๊ะร้านนี้ขายอะไรคะ
น้ำมังคุดค่ะ
น้ำมังคุดนะคะ
ตัวนี้จะมีเปลือกด้วยนะคะ
อ๋อ เป็นเนื้อมังคุดผสมกับเปลือกมังคุดนะคะ กินแล้วสุขภาพดีแน่ๆเลยใช่ไหมคะ เพราะดูจากเจ้าของร้านแล้วยังสวยอยู่เลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้กินเข้าไปแล้วช่วยสุขภาพไงบ้างคะ
มันช่วยระบบกล้ามเนื้อน้ำเหลืองขับถ่ายระบบหมุนเวียนเลือดนะคะแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระสูงมากค่ะสูงกว่าน้ำทับทิม5เท่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ค่ะตัวนี้เป็นงานวิจัยนะคะ
มีได้รับรางวัลอะไรด้วยไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้ประกวดอะไรอะค่ะ
เมื่อกี้มีผ่านมาตรฐาน
GMP ค่ะตัวนี้จะส่งออกด้วยค่ะ
GMP นะคะ อ๋อ ได้ข่าวว่ามังคุดนี้ก็ไม่ได้มังคุดจากที่ไหนไกลเลย จากปากใต้บ้านเราเองนะคะ
ชุมพรค่ะ
ชุมพรนะคะ แล้วก็ส่งขึ้นไปที่ทางปทุม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปลอดสารพิษนะคะตัวนี้เป็นออร์แกนิกนะคะเราต้องคัดผลไม้ที่ปลอดสารพิษนะคะ
ค่ะ แล้ววิธีทานหนูต้องเอาไปผสมน้ำอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะคือเทแล้วดื่มได้เลยนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นน้ำผลไม้รวม5ตัวนะคะเพราะว่าจากถ้าเปลือกอย่างเดียวมันจะเป็นด่างนะคะต้องมีผลไม้ที่เป็นกรดคือเสาวรสมะเฟืองสตรอเบอรี่และองุ่นบีบทั้งเม็ดเลยนะคะ
นี่คือผสมกันอยู่ในขวดนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะทานแล้วเนี่ยจะช่วยให้เซลล์มะเร็งไม่มาเกาะกับเซลล์ดีค่ะจะทำให้ผิวเราดีแล้วก็ชะลอความแก่ค่ะ
นี่ดูจากเจ้าของร้านได้เลยนะคะ นี่ทานทุกวันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
และตัวนี้มันสรรพคุณมันหลายอย่างอะค่ะถ้าพูดไปแล้วมันเหมือนกับว่ามันอาจจะเหมือนเหลือเชื่อนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นดั้งเดิมคือเปลือกมันเนี่ยใครๆก็รู้จักว่ามีการใช้แล้วเนี่ยถ้าใช้ภายนอกมันก็ช่วยพวกผิวหนังแต่ตัวนี้ก็ทานเข้าไปได้นะคะจะช่วยให้โรคผิวหนังเนี่ยมันอย่างบางคนเป็นกากเกลื้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะคะค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่ารักษาจากภายในเลยนะคะ แล้วก็กินง่ายหอมหวานแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วตัวนี้ทานแล้วน้ำตาลไม่ขึ้นนะคะค่ะมันจะทำให้แบบคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเขาทานได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้สรรพคุณเพียบเลยนะคะ แค่มังคุดเองค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมของผลไม้อื่นๆนะคะดีต่อสุขภาพเลยนะคะ
ค่ะ
พี่หมวยคะ
ค่ะ
โฆษณาร้านนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเผื่อใครไปใครมาทางนี้
ก็อยู่ตรงโซนหน้าโอเดียนนะคะค่ะล็อกที่2อะค่ะ
ค่ะ พี่หมวยมาที่นี่กี่ปีแล้วคะ
ค่ะ มาตั้งแต่ปี50ค่ะ
ปี50นะคะปีนี้ก็ปี56แล้ว
ค่ะ 56
6 ปีแล้ว
ไอตัวนี้คือเขาจะเป็นยี่ห้อแรกๆเลยที่ออกมานะคะ
ค่ะ
ค่ะปัจจุบันก็มีหลายยี่ห้อนะคะอันนี้ OM นะคะ
โอเค ค่ะ ชื่อยี่ห้อ OM นะคะเป็นน้ำมังคุดนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะถ้ายังไงเชิญนะคะในงานเกษตรค่ะจะราคาพิเศษนะคะปกติเราจะมีลงที่ดอยคำนะคะ Healthy Mart ค่ะ
ค่ะ
ที่สงขลาก็มีร้านขนม200,000ค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่กรุงเทพก็จะมีอภัยภูเบศรนะคะ
ค่ะ
ค่ะตามโลตัส
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
มีหลายที่ตอนนี้เรายกมาให้ที่นี่แล้วนะคะ ที่นี่เอง 10 วันนะคะ ค่ะ แล้วก็เรื่องความสะอาดทางร้านนี้ ก็เยี่ยมยอดเลยนะคะ ราคาพิเศษเมื่อกี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
ปกติ350วันนี้เหลือ290นะคะ
เฉพาะงานนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะถ้ารับคู่เดี๋ยวลดให้เหลือ550นะคะ
รับคู่ที่หมายถึงมาเป็นคู่ใช่ไหมคะ
น้ำมังคุดเป็นคู่ค่ะ
ค่ะ ถ้ารับ 2 ขวดนะคะ
ค่ะ
จะลดพิเศษให้เลยนะคะพิเศษสำหรับงานนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ใครที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็ไม่เพิ่มน้ำตาลด้วยเนาะเหมาะสำหรับทุก
ค่ะทานดีค่ะ
อะไรนะทุกอายุเลยนะคะ มาทานได้นะคะก็
ใช่ค่ะเด็กก็ทานได้เสริมภูมิด้วยนะคะตัวนี้ทานแล้วไม่เป็นหวัด ค่ะ
โอ้
ดีดีมากเลยค่ะ
สรรพคุณเพียบขนาดนี้แวะมานะคะ ขอบคุณพี่หมวยมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปต่อกัน ค่ะ ตอนนี้นะคะทอยอยู่ที่ร้านนึงค่ะ รับรองว่าสาวๆชื่นชอบแน่นอนเลยนะคะ มะม่วงกะปิน้ำปลาหวาน แต่ว่ามันมีเยอะมากเลย เดี๋ยวให้เจ้าของร้านเขาแนะนำดีกว่านะคะ ตอนนี้ทอยอยู่กับพี่อ๋อยแล้วก็พี่แก้วนะคะ เดี๋ยวใครจะช่วยแนะนำก่อนดีว่าที่ร้านนี้ขายอะไรบ้างคะ
ได้ก็จะมีน้ำปลาหวานนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะนี่คือน้ำปลาหวานนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ
โอท็อป5 ดาว
ก็จะเป็น
2 ปีซ้อน
กะปิหวาน สูตรเข้มข้น อันนี้จะเป็นกะปิหวานพริกสดนะคะ
มีหลายสูตรเลยนะคะ
มีหลายสูตรค่ะส่วนตัวนี้ก็คือกะปิหวานปลาย่างนะคะและอันนี้ก็คือตัวสุดท้ายกะปิหวานสูตรเข้มข้นอันนี้กะปิเพื่อสำหรับเด็กๆจะได้ทานกะปิได้
อ๋อเผื่อเด็กๆอยากจะลองชิมเหมือนผู้ใหญ่ดูบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้มีหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้กะปิกับน้ำปลาหวานเนี่ยกะปิหวานน้ำปลาหวานมันต่างกันยังไง ให้พี่แก้วตอบได้หน่อยนะคะ
ส่วนเรื่องน้ำปลาหวานเนี่ยเราจะไม่ใส่กะปิเลยเพราะเป็นสูตรภาคกลางเพราะบางคนเนี่ยอาจจะเหม็นหรือไม่ชอบกะปิเลยใช่ไหมคะเราจะไม่ใช้กะปิใส่แต่ที่เราเน้นตัวเนี้ยคือ5ดาว2ปีซ้อน
ค่ะ
คุณที่ข้อดีมันคือเครื่องกุ้งที่ส่วนผสมของเราเยอะมากจะไม่ใช่เหมือนน้ำปลาหวานทั่วไปซึ่งคนถามว่าทำไมน้ำปลาหวานได้5ดาวหรือเป็นโอท็อป อันนั้นคือข้อหนึ่งที่เราโดนเยอะมากกับเราออกมาอย่างเงี้ยเพราะคนจะติดว่า
ค่ะ
ซื้อมะม่วงแถมน้ำปลาหวานไหมแต่ก็บอกว่าให้ลองมาชิมดูว่าทำไมถึงได้5ดาว แล้วส่วนผสมมีอะไรบ้างเราบอกได้
ค่ะ
แต่ว่าที่ปรุงคุณปรุงเองถูกไหมคะเท่านั้นเองและส่วนกะปิพวกเนี้ยอย่างตัวนี้ที่พี่เขาบอกกะปิสูตรเข้มข้นเนี่ยหมอคน ไม่เหมือนกันนะ7 จังหวัดทั้งหมดทางภาคใต้เนี่ยแต่ละตัวที่เราขายเนี่ยชอบไม่เหมือนกันเลย
อืม
หาดใหญ่ถ้าเป็นลูกค้าที่มาลงที่เราลง
ลูกค้าหาดใหญ่ชอบแบบไหนคะ
โอท็อปเราลงโอท็อปจากยอดที่เรามาหาดใหญ่ปีนี้6ครั้ง ล่าสุดคืองานโอท็อปของสงขลาเนี่ยนะคะตัวน้ำปลาหวาน
ค่ะ
1กะปิปลาย่างที่สาวๆชอบจริงๆตัวนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ กะปิหวานสูตรดั้งเดิมที่ถูกคอนี่3ตัว
อ๋อ
แต่ไปสุราษฎร์ไปนครจะไม่ก็อีกเปลี่ยนไป
ที่เปลี่ยนไปนะคะ
รสชาติที่คนชอบ
ค่ะ แต่ได้ข่าวว่าค่ะ
อย่างนะ
ข้อดีจริงๆแล้วเนี่ยกะปิเนี่ยมาจากแถวบ้านนี้ใช่ไหมคะปากใต้บ้าน่เรา
ใช ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆล่ะเรานำร่องมาจากตัวน้ำปลาหวานที่เราได้โอท็อปแต่พอมาลงใต้มาขายปีแรก
ค่ะ
แล้วคือว่าคนจะถามว่ามีกะปิหวานไหมเราก็เลยเอาทำกะปิเข้ามาส่วนกะปิถามว่าเราต้องเอาจากที่อื่นไหมแต่คือที่ทางใต้เคยหรือกะปิเนี่ย
อร่อย
ใช
สุดยอดเล่ยนะคะ
ใช่ใช่รสชาติดีอยู่แล้วเราก็เลยเอาตัวเนี้ยมาเพิ่มเป็นสูตรของกะปิหวานขึ้นมาแต่ละตัวแล้วก็แต่ละจังหวัดเป็นการส่งเสริมอาชีพและผลิตภัณฑ์ของแต่ละจังหวัด
ค่ะ ก็คืองานโอท็อปแท้จริงเลยนะคะ อย่างนี้นะคะพี่อ๋อยคะแล้วถ้าเกิดว่าหนูไม่ทันมางานนี้ค่ะ
ใช่
เราจะไปทานที่อื่นนะทานที่ไหนได้บ้างอะคะมีร้านไหมคะพี่
ไม่มีร้านนะคะไม่มีร้านประจำเราจะออกเฉพาะงานโอท็อป
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองชิมกะปิหวานนะคะ
จ้ะ
น้ำปลาหวานต้องรีบมาที่งานนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
งานเกษตรปีนี้จัดถึงแค่วันที่ 18 เท่านั้นเองนะคะ ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่าน้ำปลาหวานยานิสานะคะ ก็อยู่บริเวณตรงข้ามโอเดียนเลยนะคะ แวะมาได้นะคะ ขอบคุณพี่อ๋อยแล้วก็พี่แก้วขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กระเช้าอันหนึ่งน้องไอ้ขวดละร้อยน้องเลยของฝาก
โอ้ยมีน้ำปลาหวาน
ครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วจะกลับแล้วค่ะ แต่ผ่านแล้วอดไม่ได้จริงๆ ขอชิมหน่อยนะคะ มีหลายสูตรมากเลย เมื่อกี้พี่อ๋อยกับพี่แก้วบอกแล้วนะคะ น้ำปลาหวานอยู่ตรงกลางแล้วลายล้อมไปด้วยกะปิชิมแล้วนะคะ ทีมงานอย่าฆ่าดิฉันเลยนะคะดิฉันขอชิมก่อน เมื่อกี้เขาบอกว่ากะปิอะไรนะปลาย่างสาวๆใต้ชอบที่สุด
จะได้รู้ว่ากะปิแต่ละจังหวัดทำของอร่อยได้
นี่ ปลาย่างนะคะ
กะปิบ้านเราอร่อยนะคะนี่
อร่อยมากเลยค่ะ อีกชิ้นได้ไหมอ่ะ
ไอคล้อง
ตัวไหนนอกจากตัวนี้มีตัวไหนที่อร่อยนะคะ ที่เขา
น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานเลย สาวๆไม่ควรพลาดนะคะ เจอกุ้งเต็มๆเลยค่ะ อร่อยสุดยอดค่ะ